ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับ วันนี้นะครับผมก็อยู่ในส่วนของเว็บไซต์
Okay.
Rakuten นะครับวันนี้ก็จะมาทำแบบสอบถามให้ดูนะครับว่าการทำแบบสอบถามเนี่ยจะได้แบบไหนอย่างไรแล้วก็จะผ่านหรือว่าไม่ผ่านนะครับสำหรับวิธีการสมัครเนี่ยก็ดูที่ลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผมสอนวิธีการสมัครไปแล้วนะครับเพื่อนๆก็ไปสมัครใช้งานกันได้ในส่วนของ Rakuten เนี่ยเล่นได้ทั้งมือถือ iOS Android แล้วก็คอมพิวเตอร์เลยนะครับสำหรับตัวผมเองนะครับผมใช้คอมพิวเตอร์ในการทำแบบสอบถามนะครับสำหรับใครไม่มีคอมก็ทำบนมือถือได้นะครับแบบสอบถามเนี่ยมันก็เข้ามาบ่อยอยู่นะสำหรับตัวผมเองนะครับเข้ามาบ่อยอยู่นะครับก็ไม่ถือว่าทุกวันนะครับแต่ก็มาเรื่อยๆนะครับแต่ผมเนี่ยก็ไม่ได้ทำทุกวันเหมือนกันนะครับผมก็นานๆจะเข้ามาทำครั้งหนึ่งนะครับ แบบสอบถามเนี่ยมันก็เลยค้างเยอะนะครับตอนนี้เนี่ยมีแบบสอบถามค้างอยู่ที่ ห้า แบบสอบถามนะครับ คะแนนนะครับตอนนี้ผมมีอยู่ที่สามสิบสองคะแนนนะครับ แล้วก็คะแนนแบบสอบถามเนี่ยดูที่ด้านขวามือตรงนี้นะครับผม หนึ่งคะแนนเท่ากับหนึ่งบาทนะครับในส่วนของ Rakuten ใครที่ยังไม่ได้ทำเนี่ยไปทำนะครับไม่ต้องแนะนำเพื่อนด้วยนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับในส่วนของยี่สิบแปดคะแนนตรงนี้นะครับจะผ่านหรือเปล่านะถ้าไม่ผ่านก็ไม่เป็นไรนะครับทำไปเรื่อยๆนะครับ อ่าสำหรับใครที่เจอคำถามแบบนี้นะครับ ปีเกิดของคุณนะครับผม เขาบอกว่าถ้า คุณเกิดในปีนี้นะครับก็ กรอกของตัวเองไปเลยนะครับ ไม่ต้องไปกรอกตามที่เขาขึ้นไว้ให้นะ กรอกของเราลงไปเลยนะครับผมเป็นคศนะครับ ก็ประมาณนี้กรอกลงไป อายุ อ่าโอเคนะครับผมก็ได้ทำแบบสอบถามเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ใช้เวลา นานนิดนึงนะครับผมแต่ก็พยายามทำให้มันผ่านนะครับโอเคเดี๋ยวเรากลับไปดูในส่วนของเว็บไซต์นะครับว่าจะได้คะแนนเต็มหรือเปล่านะครับเพราะตอนนี้นะครับผมมีอยู่ที่สามสิบสองคะแนนนะครับจะบวกอีกยี่สิบแปดคะแนนหรือเปล่าเดี๋ยวผม refresh ให้ดูนะครับ โอเคนะครับตอนนี้เนี่ยผมก็มีหกสิบคะแนนเป็นที่เรียบร้อยนะครับถ้าผมทำผ่านอีกสองแบบสอบถามเนี่ยก็คือยี่สิบเอ็ดคะแนนสองอันเนี่ยถ้าผมทำผ่านเนี่ยผมก็ได้ถอนเงินแล้วนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับก็ไปดูที่การแลกของรางวัลนะครับ การแลกของรางวัลนะครับกดไปที่แลกของรางวัลเลยนะครับผม การแลกของรางวัลนะครับมี True Money Wallet ด้วยนะครับกดไปที่ True Money Wallet นะครับขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งร้อยคะแนนนะครับก็คือหนึ่งร้อยบาทนะครับสูงสุดอยู่ที่ห้าร้อยคะแนนนะครับก็คือห้าร้อยบาทนะครับผม เราไปดูที่ PayPal นะครับขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งร้อยคะแนนเช่นเดียวกันนะครับผมสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดร้อยคะแนนนะครับในส่วนของ PayPal ผมเคยแลกไปแล้วนะครับสำหรับ PayPal ก็ได้ทำคลิปแลกไปแล้วนะครับแต่ครั้งนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะแลกในส่วนของ Wallet ให้ดูนะครับรอคะแนนครบก่อนนะ มี เอ ไอ เอส แล้วก็ True นะครับเราสามารถแลกได้นะครับ ของ True เนี่ยขั้นต่ำอยู่ที่เก้าสิบคะแนนนะครับก็คือเก้าสิบบาทนะครับเป็นการเติมเงินมือถือนะครับแล้วก็ เอ ไอ เอส หนึ่งร้อยบาทนะครับผมโอเคนะครับผมสำหรับเว็บ Rakuten เนี่ยก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนนะครับที่เป็นสายฟรีนะครับเข้ามาทำกันนะครับเพราะว่า หนึ่งคะแนนเนี่ยมันเท่ากับหนึ่งบาทเลยนะครับก็เข้ามาทำกันนะสำหรับวันนี้นะครับก็ฝากทุกคนด้วยนะครับกดไลค์กดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ